อันนี้เริ่มยัง
เริ่มเลย
เริ่มเลย
เอาใช่ไหมเบส
พี่ตี
อ่ะเป็นไงบ้างคู่เราสรุปได้ยัง
ครับผม อยากให้โอกาส
ถ่ายจบไปจะ on air แล้วคู่เราจะยังไง
คู่เราก็อย่างเหมือนเดิมนะครับ ก็คือตั้งแต่ซีซั่นแรกนะครับ เราก็ยังไม่ได้พูดคุยกันนะครับ เจอกันหน้าลิฟต์ไปนะครับ แต่ซีซั่น2เนี่ยทำให้เราได้มีความจำเป็นที่อยู่ด้วยกัน แล้วก็พัฒนา จากคนที่ไม่รู้จักกันได้รู้จักกันมากขึ้นครับ
ครับ
เป็นยังไงกับฟิลกับบทบาทที่มันต้องพัฒนาไปแล้วพ่อกลับมาด้วย
เอาจริงก็
กลับมาอยู่แล้ว กลับมาอยู่แล้ว
การกลับมาเนี่ยทำให้รู้สึกว่าตัวละครเคนตะนี้ ง่ายขึ้นนะ
ยังไง
เพราะว่าจะได้มีอะไรทำ
<laughs>
เพราะว่าถ้าไม่กลับมาคือไม่มีอะไรทำจริงๆ
จริงนอกจากการเป็นเขาเรียกว่ามือขวา
นะฮะ การเป็นมือขวาของเขาแต่ซีซั่นนี้ไม่ได้เป็นแล้วอะไรเงี้ยมีคนมาเข้ามาแทนที่
เออ
ก็เลยแบบต้องหาอย่างอื่นทำ
ขี่ม้าขาวมาช่วยเราเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรฮะ
ขี่ม้าขาวมาช่วยเราเหรอแล้วตอนแรก
อันนี้ต้องรอลุ้นผมจะเป็นคนช่วยเองหรือเปล่า
อ่า
อันนี้
ผมอาจจะเดินเป็นคนเดินไปหาเขาก็ได้
บอกยาก เออ
เส้นเรื่องความรักคู่เรามันจะขนาดไหน
ความรักเหรอ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ความรักมันอาจจะ เพิ่มขึ้นจากความรู้สึกที่มันค่อยๆ เพิ่มจากการเป็นคนที่ไม่รู้จัก กลายเป็นเพื่อน กลายเป็นคนรู้ใจมากกว่าการที่แบบเอ้ยอยู่ๆแบบเรามันรักกันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ขนาดนั้น เราก็ค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์เริ่มรู้สึกไปแล้วกัน
แต่ก็จะเป็นความรักแบบไหนก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ใช่ครับ
ที่ถามความยากของซีซั่น2มันคืออะไรสำหรับเส้นเรื่องคู่เรา
เส้นเรื่องคู่เหรอเอาจริงๆ
ความยาก
เอาจริงอ่ะ ก็คือตั้งแต่ซีซั่นแรกอ่ะมันจับมา match ก็คือ มันไม่มา match กันเลยเส้นเรื่องกันไม่มา match กันเลยอย่างเงี้ย
ไม่น่าจะมาเจอกัน
ใช่มันโคจรมาเจอกันยากอะไรอย่างเงี้ยในซีซั่นนี้มันก็เป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่มันค่อนข้างยากที่เราจะเริ่มทำความ
ใช่มันไม่ได้
รู้จักความสัมพันธ์กันยังไงมากกว่า แล้วก็มันจะมีบางซีนอ่ะที่เราแบบ เฮ้ยเราเขาเป็นนักฆ่าเราเป็นนักแข่งอ่ะมันจะแบบ อยู่กันด้วยกันได้เหรอวะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมีโจทย์ยากของมันอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือโจทย์ยากก็คือถ้าให้เปรียบเทียบก็คือเราจะเป็นแบบหมาป่าเดียวดายทั้งคู่ก็คือจะชอบอยู่คนเดียวทั้งคู่แต่พอที่จะแบบต้องมารวมฝูงกันอะไรอย่างเงี้ยมัน
อืม ใช่ <laughs> อยู่ด้วยกัน
แบบ อยู่ด้วยกันรวมฝูงกันอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้รู้สึกว่ามันจะอยู่ด้วยกันได้เหรอวะ
อ่า ใช่ต่างคนต่างคน
อะไรอย่างเงี้ยสองตัวละครนี้
ต่างคนต่างอยู่คนเดียวมาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาจากเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมาเรามาจากเกาหลีอะไรเงี้ยซึ่งมาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่มันก็ ต่างคนต่างอยู่คนเดียวอ่ะพอมีอีกคนมามันก็อาจจะแปลกๆนิดนึงแต่ว่ามันก็ค่อยๆเพิ่มเลเวลไป
ก็คือมาเจอกันที่สุวรรณภูมิ
<laughs> อันนั้นเดินทางกลับ
ใช่
อ๋อเดินทางกลับ
เดินทางกลับแล้ว
บินกลับเลย
จริงๆด้วยความที่เราสนิทกันมาก่อนแล้วพอมาเล่นซีซั่น2มันสนิทกันมากขึ้นหรือว่ามันจะต้องย้อนกลับไปเอา character เดิมกลับมายังไง
ก็ต้องมีย้อนบ้างเพราะว่าเราก็ ไป Club Friday มาไปรักนี้ไม่มีถั่วฝักยาวมาก็ต้องจูน character กันเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าหมายถึงความสนิทก็รู้ใจกันมากขึ้นว่าชอบอะไรไม่ชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซีซั่นนี้มันก็ทำให้ได้รู้ทางกันมากขึ้นว่าจะแสดงเป็นยังไงทำการบ้านกันยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ยังไงบ้างมันลำบากนะเพราะว่าสนิทกันแล้วต้องมาเล่น
ครับผม
character เดิมวันแรก day one ที่ต้องเจอกัน
อ่า
เอาจริงๆมันก็มัน
เฮ้ยเรา day one เลยวะคิวแรกเลยนะ
ไม่ได้ยากนะ
คิวแรกเลย
ไม่
เจอ
เจอกันคิวแรกเลยเหรอ
คิวแรกคิวแบบ
อ๋อโอเคแบบว่าต้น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 
ประมาณช่วงแรกช่วงแรก
ต้นต้นช่วงแรก ครับผมก็เอาจริงๆมันทำงานง่ายอยู่แล้วครับเพราะว่าด้วย
อืม
ที่ทำงานกันมาเยอะไม่ใช่ว่าแค่เราสองคนอะไรอย่างเงี้ยแต่เป็นกลุ่มเพื่อนทั้ง12คนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่า
อ่า
มันไม่ต้องจูนอะไรเยอะเหมือน ซีซั่นนี้มันทำงานแบบสบายตัวมากขึ้น
ใช่ใช่ครับ
ด้วยความแบบที่เราแบบชินกับบทอยู่แล้วแล้วเราต้อง เหมือนตัวละครมันก็ต้องโตขึ้นไปอีกขั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้รู้สึกว่าความยากมันน่าจะอยู่ตรงนั้นมากกว่า
มันจะหนักตรงที่เวิร์กช็อปว่าจะเล่นยังไงให้มันดูแบบ
อ่า โตขึ้นแตกต่างกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยฮะ
เออว้าวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ในความว้าวของเรามันมีความหมายยังไงเบนที่เรารู้สึกว่าอยากให้มันแบบ คนดูเห็นคู่เราแล้วบอกโอ้
ผมว่าการเห็นใจซึ่งกันและกันผมเชื่อว่า มันก็มีอาจจะแบบคือเหงาเหงากันทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยพอมาอยู่ด้วยกันมันก็เหมือนแบบเอ้ย เราทั้งคู่เคยเจอ moment แบบนี้มาด้วยกันเราก็เห็นมุมนี้ของเขาเขาก็เห็นมุมนี้ของเรากลายเป็นแบบค่อยๆซึมซับความเป็น ตัวเองในตัวเขาอะเพิ่มมากขึ้นอะไรเงี้ยเออผม
ก็คือจะมีซีนอารมณ์แสดงความเห็นอกเห็นใจมากกว่า NC หรือว่า
มี มี มีอันนี้ ตาถึงนะอันนี้ตาถึงอันนี้ตาถึงซึ่งเป็นอย่างนั้นจริงๆเราจะเห็นความรู้สึกผ่านทางแบบความเป็นห่วงกันมากกว่า take care กันมากกว่า
อ๋อ มันจะเรียกว่าอะไรอ่ะคือการอยู่ด้วยกันมันก็จะเห็นแบบว่ามุมมองของแต่ละคนมากกว่าอย่างนี้ดีกว่าว่าอีกคนแบบเป็นยังไงเคยเป็นยังไงมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับเออก็พออยู่ด้วยกันไปได้สักพักอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้รู้มากขึ้นว่า
ได้
จริงๆแล้วตัวเคนตะคือเป็นคนที่แบบ เขาเรียกว่าอ่อนไหวต่อโลกเป็นคนที่แบบอยู่คนเดียวมาก่อนไม่เคยพึ่งใครอะไรเงี้ยแต่พอต้องมีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็แบบทำตัวไม่ถูกว่าการมีเพื่อนทำไมต้องแบบว่า
ใช่
ต้องมาอยู่ด้วยกันต้องแบบว่าคอยดูแล
น่า
take care กันอะไรอย่างเงี้ยแต่พออยู่ไปสักพักก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นครับ
น่าเอ้ย
รักกัน
อันนี้ก็อย่าให้รักกันอย่างเดียวเลยรักกันในแบบความสัมพันธ์แบบเพื่อนก็ได้
อ่าก็อาจจะเป็นไปได้
เพื่อนรักกันยังไงอ่ะ
เพื่อนรักกันก็อย่างนี้ไง
เพื่อนรักเพื่อน
อ่า
กับการบิวหุ่นมันมีส่วนใน NC นะเราจะได้เห็น
น่าเอาอีกแล้ว นี่ไงถาม
ไม่เราก็บอกเราจะบิวด้วยไง
เอา NC อะไร อันนี้คือบอกแสดงความเป็นห่วงกันยังไม่พูดว่า
อ่า
NC
เป็นยังไงบ้าง ฉากโรแมนติกคู่กันอ่ะ
โรแมนติกก็อาจพูดคุยกัน โรแมนติก
คุยกันมาทั้งเรื่องไม่เหนื่อยมั้งเหรอลูก
ยังไม่ได้คุยกันเลย <laughs> แค่มองตากันนะยังไม่ได้คุยกันเลยเรื่องนี้อาจจะส่งผลทางความรู้สึกผ่านแววตา
อ่ะ ล้ำลึก
ล้ำลึก
แต่พี่ปีเตอร์บอกว่าทุกคู่มี
ต้อง
NC ที่แตกต่าง
เอ้าคู่เราเป็นแบบนี้
คู่เราเป็นยังไง
ฉีก
กาฟิล
ครับผม
<laughs> เอาก็พิว
คู่เรา NC เป็นยังไง
เอาแล้วก็พิวพูดยากแล้วนะ
NC อาจจะไม่ได้ร้อนแรงเท่าคู่อื่นครับแต่ก็อาจจะมี
ใช่ <laughs>
ต้องไปติดตาม
คู่เราแตกต่าง <laughs> คู่เราแตกต่าง
ยังไงยังไง
ใช่มันคือไม่
มันแตกต่างแน่นอน
คือแต่ละคู่คือมันไม่เหมือนกันเลยอะไรเงี้ยในการแบบ
ใช่
NC หรือว่า Love Scene อะไรอย่างเงี้ย
ใช่พวกถ้าเราไปซ้ำทางของคู่อื่นๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ way ของตัวละครเราถูกต้องไม่ใช่ way
อาจจะไม่ถึงขั้น NC มาก
แบบ เราใช้ความรู้สึก
แต่ love scene นี่น่าจะไปถึงอยู่
เราใช้ความรู้สึกคุยกันมากกว่า
ส่งกระแสจิตคุยกันเหรอ
ก็แบบไซไฟไงเรื่องนี้
อ๋อมีพลังวิเศษ
พลังพิเศษพลังพิเศษ
<laughs> ใครมีนะ
ไม่รู้
ไม่รู้นะครับ
แต่มันต้องมีไง
ไม่แน่ไม่แน่ อะไรก็เกิดขึ้นได้ในซีซั่น2
เออ เนี่ยแล้วจะ on air เดือนพฤษภาแล้วสรุปว่าโพลไหน เปลี่ยน
ก็รอลุ้นรอลุ้นอันนี้รอลุ้นเช่นกันมันมีบอกในนั้นหมด
ยังไง spoil
<laughs> spoil อีกแล้ว
ตอนแรกมันเป็นเบนกาฟิลตอนนี้มันจะเป็นอะไร
spoil แล้ว spoil แล้วทุกเขาจะเอาอะไรดู
ไม่เพราะหลายคนมองว่าเออพอกาฟิลไปบิวมากาฟิลต้องเป็นกาฟิลเบน
ก็ได้เพราะเขาเป็น บอดี้การ์ดมาอยู่แล้วเขาเป็นมือขวาโทนี่มาอยู่แล้วร่างกายกำยำเขาต้องแข็งแรงอยู่แล้ว
เออใช่ร่างกายกำยำ เออ แล้วเราอ่ะ
<laughs> ไม่ผิด ผมก็เป็นนักแข่งที่อยากเป็นแชมป์ที่ไทยเหมือนเดิมมีความมุมานะมุ่งมั่นมีความศักดิ์ศรีของตัวเองอยู่ เหมือนเดิมเป้าหมายของเรา
กดดันไหมด้วยความเป็นซีซั่น2หลายคนมองว่าเลข2มันคืออาถรรพ์ คู่เรายังไงบ้างหนึ่งในคนทำงานในเรื่องนี้
กดดันไหมหรอเอาจริง เขาเรียกว่า กดดันแต่มันเป็นแรงผลักดันมากกว่าที่อยากทำให้มัน ประสบความสำเร็จนะครับใครๆก็ เอาจริงทุกทีมงานทุกฝ่ายทุกคนเนี่ยตั้งใจทำออกมาได้ดีที่สุดอยู่แล้วไม่ว่าผลมันจะเป็นยังไงถ้าเราทำเต็มที่แล้วเราก็ต้องยอมรับในสิ่งที่เราทำไป นะครับ
ไม่กดดันไม่ได้กดดันขนาดนั้นก็เรารู้สึกว่าการทำงานในซีซั่น2ก็อยากให้มันออกมาชิลๆอยากให้ออกมาสนุกแล้วก็ทำให้ออกมาดีที่สุดเนี่ยนะครับก็เลยแบบว่าไม่ได้รู้สึกกดดันมากอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
ครับ อืม น่า
ด้วยซีซั่นหนึ่งที่ โด่งดังไปแล้ว
ครับ
ปังไปแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ายังไงมันก็ต้องมีคนดูแหละใช่ปะเออ
น่า อยากไปทัวร์อีกสักรอบ
อยากไปทัวร์อีกสักรอบแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆตกแฟนคลับ
น่า
ใหม่ๆเข้ามาอย่างนี้มากกว่า
ใหม่
แสดงว่าตกแฟนอินเตอร์ได้แน่นอน
ๆสาธุครับหวังว่าอยากเป็นอย่างนั้นครับ
ลาตินนี่คือเตรียมกรี๊ดได้เลย
วิสนุกมากนะ
แน่นอนนะคนลาตินเยอะคนลาตินชอบ
เป็น first impression ที่ไปบราซิลเนี่ยรู้สึกว่า เขาหลั่งไหลมาเลยโคลอมเบียเปรู เม็กซิโกอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะมากมายอย่างเงี้ยอยากกลับไปอีกครั้งไม่ว่าที่ที่ไหนก็จะมี culture ในการ เชียร์ support ที่มันแตกต่างกัน
อ่ะสุดท้ายแล้วฝากได้ดูวันไหนแล้วฝากคู่เรา
ครับผมฝาก Pit Babe The Series 2 ด้วยนะครับรับรองว่าทุกๆละครเติบโตไปในทิศทางที่มันแตกต่างกันแน่นอนนะครับอยากให้ทุกคน ร่วมลุ้นร่วมเชียร์พวกเราทั้ง โอ้ยมีตัวละครเพิ่มมาด้วย
ใช่
นับไม่ถูกเลย
ไม่ถูกเลย
จาก 12 เป็น 13 14 15 เลยนะครับ ก็อยากให้ทุกคนได้ติดตาม Pit Babe The Series 2ด้วยนะครับ on air ทุกวันศุกร์นะครับ4ทุ่ม15 ทางช่องวัน 31 นะครับ
ครับผมก็ฝากเอาใจช่วยนะครับ คู่ของเคนตะคิมคิมเคนตะอะไรไม่รู้แหละ
ครับ
แต่ก็ต้องไปลุ้นกันเอาเองนะครับในซีรีส์ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์กันด้วยนะครับ
นะ ครับผม
ขอบคุณครับ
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 อินเสิร์ตจ้า